สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น map Rocket Battleground อะไรสักอย่างนะครับ ไอสงครามอะไรสักอย่างนะครับผมลืมชื่อผมขออภัยด้วยนะครับ ที่ดูก็ขอให้คนที่ดูและกดไลค์ ให้รวยสวยและหล่อนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ผมอยากรู้ว่าแต่ผม จะเล่นเป็นหรือเปล่านะครับ ผมเจอคนแล้วครับ เจอเขาแล้ว ชิงชงจง แต่เราก็ไม่รู้ล้านนี้ล้านนี้แล้วล้านนี้ โอมล้านนี้แล้วโอมตาย ผมโดนอัดครับตอนนี้ผมโดนอัด เอ้ย โดนอัดแล้ว ซิงสองสองซิง เบื่อตัวอะไรไม่รู้ มีตัวอะไร บินไม่ได้ด้วย ตาย ตายเลย ทำไมตัวนี้ เอ้า นี่นะครับผมเป็นกระบองเด็ก เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ไปนะ อะไรครับเนี่ย โอ้ยนะครับ ผมต้องเงียบก่อนนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ เอาเร็วเอาเร็ว แก ผมกากมากเลยครับ เรียบร้อย โคตรผมกากมากๆเลยนะ จะลองเป็น ฮัลโลอีเตอร์อันเตอร์นะครับ จะลองเป็นเรื่องของการที่มานะครับผมทำเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับผมขอโทษด้วย เฮ้ยมันกลัว เฮ้ย อีกแล้วนะ ตัวนี้ครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตุ่ม อืม อืม โอ้ยตัวเล่นแล้ว เฮ้ย สัก สัก มีหนีด้วย เฮ้ยจะ อะไรเนี่ย ไปทางขยะ จะตึงตึงจะตึง เอามันออกเกมมีคนออกเกมครับ อะไร ผมอยู่แบบ ลานี่ ลานี่ ลานี่ลาลาลานี่ ไปทางขยะ เฮ้ย โอ้ยอะไรวะ โดนเก เฮ้ยดูแล้วครับดูแล้วดูแล้วดูแล้ววันนี้แล้ว เฮ้ย ลานี่ อานั่นมันลานี่ ลานี่ เฮ้ย เฮ้ย โดนแล้ว โดนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้โดนตบ เออ ตายเลย เออ ไม่ไหวแล้ว เอาไว้แล้ว ไม่ไหวแล้ว เรียบร้อยครับ โดนเต็มเต็ม โอ้ เล่นไม่เป็นเลยเว้ย คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ดีหรือว่าอาจจะมีอะไรขัดข้องเสียงรบกวน ขอโทษด้วยนะครับ คนที่กดไลค์และกดติดตามหรือว่าดูผมนั้น ขอให้คุณนั้นรวยสวยเฮงนะครับ รวยสวยเฮง แล้วก็ถูกหวยเยอะๆ นะครับ รวยๆ นะครับผม คนที่กดไลค์เยอะๆ นะครับ ไม่มีคนกดไลค์สักห้าคนก็พอนะครับ คลิปนี้ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับผม ถ้าคลิปนี้มีอะไรขัดข้องก็ขอโทษนะครับ บ๊ายบาย